พี่ๆสื่อมวลชนนะคะที่อยากจะเก็บภาพหมู่ก็สามารถเรียนเชิญมาตั้งกล้องทางด้านนี้ได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเว้นที่ตรงกลาง4ที่ให้พี่แนนด้วยนะคะสำหรับ ผู้ใหญ่ทั้ง4ท่านของเราที่จะขึ้นมาถ่ายภาพ เชิญซีซั่น5นะคะ วันนี้มา ร่วมงานแถลงข่าวกับเราแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ
เหมือนของเวทที่ว่างให้เราแล้วเนี่ย
โอเค ได้ไหมคะ เดี๋ยวให้ ทีมงานของเราช่วยจัด composition ให้นะคะ จะได้ภาพที่สวยงามแล้วก็พร้อมแล้วนะคะ กราบเรียนเชิญนะคะ ท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณสุรพลเสวตเสรณีค่ะ เรียนเชิญรองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาด คุณประกิตพิริยเกียรติ ท่านรองนายกเมืองพัทยา คุณวีรวัฒน์ค้าขายนะคะ และท่านผู้อำนวยการฝ่ายโฆษณาและประชาสัมพันธ์ คุณสุกรีสิทธวณิชค่ะ กราบเรียนเชิญบนเวทีเลยนะคะ พี่ปิ่นอยู่ใกล้ๆเลยนะคะ มีใครไม่เห็นขยับขึ้นมานิดนึงแล้วซ้อนไหล่กันนะคะ ให้เห็นหน้าทุกคนนะคะ
ข้างหน้าเชิญเลยก่อนเลยครับข้างหน้าเชิญก่อนเลยครับ ข้างหน้าเชิญก่อนเลยครับข้างหน้าเชิญก่อนเลยครับ
ละค่ะขอทางให้พี่ๆสื่อมวลชนนะคะ เข้ามาถ่ายภาพนะคะกราบเรียนเชิญคุณสุกรีสิทธวณิชนะคะ ขึ้นมาถ่ายภาพที่ระลึกบนเวทีนะคะ เชิญค่ะ
ใครอ่ะ มาที่
ทางด้านข้างๆน้องขนมจีนก็ได้ค่ะ เชิญค่ะ
ตาม เคโอติค
เดี๋ยววันนี้เราจะมีพิธีนะคะ ตีธงปล่อยขบวนรถประชาสัมพันธ์นะคะ กับงานพัทยา International Music Festival 2012 ของเรานะคะ เดี๋ยวจะหลังจากได้ภาพหมู่ตรงเวทีแล้วก็เรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนตั้งกล้องด้านหน้านะคะ เราจะได้เก็บภาพกันก่อนที่จะปล่อยขบวนรถนะคะ เดี๋ยวได้เสร็จเรียบร้อยแล้วให้สัญญาณแนนด้วยนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากพี่ๆสื่อมวลชนทุกแขนงจริงๆนะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลย และอยากให้รีบเผยแพร่ทันทีนะคะแทบไม่ต้องตัดต่อเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าจะได้ชวนคนไปดูกันเยอะๆกับงานของเราในวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์นี้นะคะ เรียบร้อยหรือยังเอ่ยได้แล้วนะคะ เชิญด้านหน้าเลย นะคะ
เราอย่างนี้จะตามไปยังไงนั่งแท็กซี่ตาม
ค่ะ
อ๋อ แล้วโทโมะต้องขึ้นรถคันนี้ไปเปล่าอ่ะ
ทางนี้นะคะทางนี้รถอย่าเพิ่งไปนะคะรถอย่าเพิ่งไปรอก่อน
ไม่ขึ้นแล้ว
ขอหลีกทางให้แขกผู้ใหญ่ของเรานิดนึงนะคะเชิญทางด้านนี้เลยเชิญศิลปินทางด้านนี้เลยนะคะ โอ้โหอลังการมากเลยนะคะเราจะมีขบวนรถเหล่านี้นะคะแล้วก็รถทรูปนะคะที่จะไปประชาสัมพันธ์งานนี้ เราจะมุ่งตรงไปยังดินแดนขบวนแรลลี่นะคะเราจะ มีการตีธงนะคะด้านหน้ารถนะคะ เดี๋ยวใครที่อยู่บริเวณด้านหน้าระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่ารถเราจะเคลื่อนตัวออกไปเลยนะคะ ใส่เกียร์ห้าหน้าเดินเลยนะคะ แล้วก็ ระวังพี่ๆสื่อมวลชนของแนนด้วยนะคะ
ไปไหนกันแล้วล่ะ
เอาละค่ะผู้เกียรติทุกคนมาร่วมกันเขาน์ดาวน์นะคะสู่การตีธงปล่อยรถประจำของเราและขบวนพลุกับงานพัทยา International Music Festival 2012 ของเรากันนะคะ
จงเบ ซื้อหวยเบอร์39แล้วนะ
เดี๋ยวรอนิดนึง
เลข 39อ่ะ จงเบจำได้ปะเนี่ย
ได้
ที่ไปเกาหลีอ่ะ
ถ้าได้ครึ่งหนึ่งนะ
200ไปเลย200
ได้เหรอ
อ่ะเอารางวัลที่หนึ่งได้ป่ะ
อยู่ด้านหลัง
มีชนรถก็ได้ครับ
ไว้นะคะเชิญค่ะ โอเคนะคะพี่ๆสื่อมวลชนเตรียมกล้องพร้อมแล้วนะคะถ้าอย่างนั้นเรามาร่วมกันนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะคะ พร้อมไหมคะ
ถ่ายปะเนี่ย คนเยอะอ่ะ ปา น้องไปไหนไป